ที่แม่มาจากไหนก่อน
เว้าคือจังเขาเว้าอยู่บ้านนี่แหละแม่
มายานยานพะนะมาอุ้ยมันก็คือกันอัดกับกันอยู่เฮียนนั่นล่ะแม่เนี่ย
จ้า ไม่ละยานยานบัดอันจังนึงแม่บ่ยานเด้ปะนะ
อันจังไหนแม่อันจังไหน
อันจังไม่นี่ละจ้า
อันจังไม่นี่แหละวะ
จ้าอีแม่
แต่หัวมันสิต่างกันหัวมันสิเป็นสีบ่ คือไก่สัว
แม่ดีใจ โอ๊ยตายแล้วลำดับต่อไปให้คุณแม่แนะนำตัวจ้าแม่จำไม่เลยจ้า
ลองจับเบิ่งได้แม่ลองจับเบิ่งดูลองจับ
จ้า เว้าคือจังเขาเว้าอยู่บ้าน
จับให้ เออไปเป็นไหนแม่มีแห้งบ่
อันนี้แห้งเหรอคะ
เว้าคือจังเขาเว้าอยู่บ้านนี่แหละแม่เชิญครับ
แนะนำตัวแม่แนะนำตัว
การหันไปถามหมู่พอมาจะไหนละฮือพอนะ
โอ้ย เอาชื่อเลยเนาะเอาชื่อเลยเนาะ
เอาซื้อเจ้าของนะแม่
เนาะค่ะเนาะ
จ้า
แม่ละเอียดกินสีสูค่ะอยู่บ้านนิยมไทย
จ้า
หมู่13ส่งเข้าประกวดค่ะ
อ่าเบิร์ดละที่แม่เว่าหยังจะน้อยบ่
เมื่อเราค่ะ
ขอคะแนนมาดิขอ
ขอคะแนนจากคณะกรรมการเด้อค่ะเด้อ
ขอกันนี้ บู
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือสวดผ่านไปแล้วสาวงามหมายเลขหนึ่งเทพีแตงโลจาก
ขอบคุณค่ะ
บ้านนิยมไทย
จ้าหมู
หมู่หนึ่ง
หนึ่งติจ้า
แม่บอก โอหมู่ 13หมู่หนึ่งมาแต่เอาเบอร์ละเบอร์หนึ่งมาเลย
หมู่13 ลำดับต่อไปเชิญคุณแม่
สาวงามหมายเลขสอง
นภาวันจ้า
ถวายบังคมเสด็จแม่
ค่ะ
ลูกขอไหว้จ้า
เว้ากับพี่กับน้องพะยะค่ะ
อัน ชื่อว่านางนภาวันชาพิพักษ์ค่ะ
จ้า
อายุ18 ปีแล้วค่ะเด้อ
ผู้แสดงว่าแพ้คีมด้วยเนาะ จ้ะ
นี่เป็นจะเรียกอาชีวะยุติสนามเนี่ย
18 ปีกำลังเป็นสาวขึ้นมาจะมาแพ้คีมซื่อๆ
18 ปีน่าจะก็เป็นกีบไหลแต่ไหม
จ้ะ
18อยู่แต่ว่าฝากไป50
เพราะว่า
ฝากไว้50
50
ว่าแล้ว
ผัวชายทุ่งส่งเข้าประกวดเด้อค่ะเด้อ
จ้า
จ้า ข้อคะแนนข้อคะแนน
ค่ะ ข้อคะแนนเด้อค่ะท่านกรรมการ
เดี๋ยว
เอ
เอาแล้วเนาะ
เอา
อค่ะค่ะค่ะ
เบิร์ดเราบอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เสียงปรบมือสวดสวด อันเบอร์สองบอกอายุเบอร์หนึ่งกระซิบมาตายบ่ทันได้บอกอายุเบอร์หนึ่งนั้น เอาบอกอายุสักวันสนะแม่เอา
เออสารสิบสวง
บอกแล้วสิบอกคักหัวใจดี
อายุแม่อีเด้อค่ะ18 ปีกำลังสีเข่าค่ะ ฝากไว้อีก50ค่ะ
18 ปีกำลังสี่เข่า
18 ปีกำลังสี่เข่า โอ้
หนีมาเป็นเข่าได้14 ปี
โอ้ยแม่ถึงใจไม่อยากตอบแล้ว แล้วคือ อ๋อคือหูฉันมานะเฮ้ยลำดับต่อ
ว่าเสียงก็มา12 ปีเนาะ เฮ้ยจะมาเอาแต่หัวปีแต่แม่
ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลข3เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ตั้งแต่ตัดแล้วออกมาแล้วก็ออกมาก็คือหมู เชิญค่ะ
จ้าเสื้อบักต้องบ่ฮอนลนไก่กกแนวผมดกบ่ฮอนมีหัวล้านเลยจ้า
โอ้
แสดงว่าซุ้มหัวลานเนี่ยมันลานว่าแต่ซุ้มแต่แซง
ไอทิดเอ้ยข่อยเราคล้องค่อยเจ้าจนเขาไม่มาถึง
เออ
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 ค่อยตะดนนั่นเหิงจนเขาหน้าป่าแล้ว
โอ้
เออ
แนวโตเจ้าเป็นคนได้ตัวลายเนาะ
เอามาสร้างว่าติ
ข่อยขอเศร้าเจ้าไว้สิไปเบ้าผู้เบาเสียงดอกเด้ออาย
บู
ใหญ่ข่อยเสียงข่อยเสียง
สีสาวบอกครับที่จะหันหน้าไปหาเสียงเอาต่อเลยแม่จ๋า
จ้าอันนี้ทิศบอกคะ
อันเสียงคือกันจ้ะแม่
ค่ะเรียนค่ะท่าน นายอำเภอท่านปิยชัยศรีบุรินทร์ท่านนายอำเภอผาขาวค่ะ
ค่ะ
ท่านไพลีทวาปี ท่านนายกเทศบาลเทศมนตรีตำบลโนนปอแดงค่ะ
เจ้าปีนทองแล้วพ่อแม่ นายกเทศบาลเทศมนตรี
เอาไหมค่ะ เอาไหมค่ะเอาไหม
เอาไม่ค่ะเอาไม่
เอาไหมเอาไหมค่ะ
ว่าเป็นอย่างนั้นค่ะได้น้อย18 ปีมักจะหลงจะลืมค่ะ
เรียนค่ะ ท่านไพลีทวาปี
จ้า
ท่านนายกเทศบาล
ท่านนายก
เทศมนตรี
จ้า
เทศบาลตำบลโนนปอแดงค่
ค่
จ้
ะ
ะ
า
เป็นมุกซื่อๆหรอกค่ะ
บ่แมนค่ะบ่
ค่ะ
ค่ะ
เว้ากับบ่ได้หัวค่ะ
จ้า
และกำนันสง่ากันมาลาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ในบริเวณสนามอำเภอผาขาวแห่งนี้ค่ะ
เบิด จ้า
แม่บานเย็นมิ่งเขตอยากจะขอแรงเชียร์แรงใจเป็นมาลัยจากท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอคะแนนจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือสวดสวด
ขอบคุณค่ะ
ในระหว่างเบอร์3แนะนำตัว
เออ
เบอร์1กับเบอร์2บอกกันแห้งๆเฮ้ยจะเป็นบอกปิ่นเนาะเฮ้ยจะเป็นบอกปิ่นเนาะ
โสกันนะจังไหน เบ้าพื้นพระเจ้าตี
บอกเพื่อนเขาจะเป็นมาบอกระยะเผาขนเท่
ยาเบ้าพื้นเนี่ยถือหักคะแนนกันเบ้าพื้นเด้
ว่าจะเป็นเพิ่นบอกปิ่นเนาะโอ้ก็เออจะเป็นเพิ่นบอกปิ่นเพิ่นเคยประกวดเนาะใช่ไหม
กรรมการเพิ่นซ้อมอยู่เหรอ โสกันนะตี
โซกันแห้งๆลำดับต่อไป
ไหน โอ้ย ทองอยู่ทองเขาเบาอยู่
หมายเลขสี่ขอโอกาสให้หมายเลขสี่ทองก่อนจะชั่วโมงเดี๋ยวบอกครับผม งุบงิบงุบงิบดึงแล้วทองข้ามเบาเจ้าของ
จะหอมหอมแล้วมาแม่หอมได้แล้วมา
เอานำเลยแม่แนะนำตัว
หอมแล้วมา จัดการ จ้าถูก
น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอาหมอปากแม่
โอ้ยบ่ได้ยินเอาไหม
อัน นายก
เป็นยังไง
นายอำเภอ
โอ้ย
บ้านหนอนปอแดง
จ้า
เอาบ้านโน้นปอแดงนี่เป็นอำเภอเถอะ โอ้ยถามโบทกันนี่จ้า แล้วง่ายบ่น้องหมดเลยเนาะ
พี่ยาตายที่บุรินทร์
จ้า
นายกเวที
แม่ขอขอบคุณได้ไล่เด้อทุกผู้ทุกคนคุณพ่อไผ่ลีป้าบาปีก็ได้
จ้า
จ้า
ขอขอบคุณหลายๆ
จ้า
จ้า อะไรเจ้าจะทำ
จำบ่ได้ คุณพ่อไผ่ดีป้าบาปีขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อที่มาดูแลอันพ่อแม่อยู่ถึงเวทีเด้อค่ะ
จ้า จ้า
ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันทุกๆทุกคนเด้อ
จ้า จ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาบอกกันอยู่นี่
อีแม่เจ้ามาประกวดเดี๋ยวเจ้าเข้าใจว่าเจ้ามาเฮ็ดบุญพระป่าที่
เดี๋ยวแม่เบ้ากันอยู่นี่จะบอกชื่อเจ้าของหล่ะไปแม่
บอกเลย
โอ้ยตายบอกชื่อซะก่อนบอก
ซื้อยัง
ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
ชื่อซะก่อน จ้า
จ้าจ้าบอกซื้อเอาไป
นางเกี้ยงซิ่งจำเริญ
นาง
ค่ะ
บ้านซี่บีไล
เทียน
ผู้ใหญ่อัน ลุงผู้ภาพรัตนังส่งเข้าประกวด
จ้า
เนี่ยนะ
แม่นา
ผู้ใหญ่ยังผู้ใหญ่ยังก็
รอบที่สอง
รอบช่องแล้ว
ปีกายนี่แม่ก็ได้เข้าปีนี้ก็แม่เข้ามันผู้ใดเด็ก
เออ
มันมีผู้ใด
เขาก็ ต้องได้เหตุ
โอ้ยนึกว่าเป็นเขามาด้วยความสามารถปได้เขามายังบ่มีผู้ใดเนาะแม่ โอ้ยบ้านอันนี้บ่เท่ายังมา
ขออภัยเด้ อขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
จ้า
จ้า ค่ะ
เดี๋ยว
แม่ที่อันเล่าคำก่อนคำนึงให้ฟัง
เบาคำก่อนเอา
โอ้ป่าไม้สิ้นโคตรแสนโดดเดี่ยว
นั่นไง
คนเขาเที่ยวค้นตัดประหัตประหาร
จริงด้วย
ขนนกน้ำตกป่าให้มานาน
จริงๆสิ
ถูกลุกลานจนฝนแล้งแห้งหมดไป
นั่นไงล่ะ เอาหมดแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
เห็นไหม
เรียบร้อยค่ะหมายเลข4นะคะเอาไมค์มาค่ะ
พาไว้ก็เป็นมาสิบตีมวยลูก
ลำดับต่อค่ะ
จ้าเอาไว้อีดีคุณนะ
ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลข 5
เจ้าเห็นว่าเจ้าเห็นนั่งสู้เบปากของ แจ็คมันเบาอย่างกระดอกกระเดีย
เรียนเชิญสาวงามหมายเลข4โอ้หมายเลข 5จ้า
เชิญ หมายเลข 5ค่ะ
ตกมาปีนี้มีกองผมเนาะแม่
ธรรมดาเด็กปีไก่
ปีกายนี่เก้าผมบ่ท่านปีนี้เสียกองผมนะจ้า
จ้า
แม่นอยู่ค่ะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
อันเพิ่นดึงมาแต่เพิ่นเฝ้ามาเขามาเฝ้าเขาว่าท่านเพิ่นเลยทำเมก็เฝ้าไปตรงเวียนเนาะ
ค่ะ ผู้เบาเปลี่ยนกับเบาเปลี่ยนเบาเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะคณะกรรมการทุกท่านเมื่อนี้
ว่าสิจะพาเบา
เบอร์ซียังบ่แล้วเด็กเดียวเนี่ย
เบอร์ 5เบอร์4จะพาเบาแค่เบอร์5จะลง
น้องสู้ของก็เลยหลงเขาเอาเบอร์เอาใหม่น้องสู้
ค่ะ
สวัสดีค่ะคณะกรรมการทุกท่านที่นั่งยกหมายที่นะคะเนาะ
ค่ะ
เมื่อนี้ ผู้ใหญ่บ้านบ้านซ้ำน้อยส่งเขามาเป็นตัวแทนในบ้านซ้ำน้อยหมู่ 10ผู้ใหญ่
จ้า มาถามเขาจะไหนถึง
ถาวร ผู้ใหญ่ถาวรดินคำ
จ้า คุณนายถามว่าบุญคำทรงเขาประกวดจ้ะ
จ้า
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วจ้ะ
ตกมาปีนี้หลายปันใด
65แล้วจ้า
65จ้า
65 ป้า
จ้า
อ่ะ
เบื้องหน้าบอกว่ามันเจ้า15นึงแม่ใหญ่
อุ้ยลืมเว่าหัวหาเนี่ยอุ้ยขอโทษหลายลืมเว่าจ้า
ขอคะแนนมานี่ขอคะแนน
ที่เว่าอยู่
จ้าเอาเลย
ขอคะแนนจากคณะกรรมการพญท่านพญ ท่านว่ามา
เอาดีๆเดี๋ยวขอบ่ได้อยู่ใกล้เจ้าเด้อ
ขอโทษหลายๆเลยพญท่านว่าพนาน
ไม่ เพราะไงท่านว่าเป็นกรรมการจะได้สมมติเป็นผู้ชายจะคนได้เป็นกรรมการนะ
พ่อใหญ่ท่านว่าจัง
เรื่องซื้อเพิ่นจะว่าไป
พ่อใหญ่
เจ้าสิ
นายก
จ้า ไพ่ลี่ทว่าปี
โอ้ว่าไป
เออเอาไหม
พ่อใหญ่นายกไพลีทว่าปีกับคณะ
เออโอ้ย
ผู้
ไปเริ่มสงสัยเราเขาอยู่ผาเขาหรือเราอยู่ผาเขาวะ
โอ้ยขออยู่บุรีรัมย์คนนี้แหละ
โอ้ดี
คนพระเพียงไพร่นี่คนนี้
เออ เขาบอกนะบอกเปลี่ยนบุรีรัมย์มา
เอาต่อขอคะแนนขอคะแนน
ขอคะแนนจากคณะกรรมการพี่ๆน้องๆที่มานั่งเบิ่งนั่งชมนั่งเบิ่งนั่งแง่อยู่นี่ขอนำทุกคนทุกคนขอนำหอคณะกรรมการที่เป็นของเรื่องนี้ ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยสาวงามหมายเลข5บุ ลำดับต่อไปอาสาวงามหมายเลข6 นอนหลับบอกคะนี่
สุดท้าย
หมายเลข6ยืนฟังหมูเบาหรือนิ่งเที่ยงที่รีค่ะเป็นคนมีจังหวะหมายเลข6นะหัวครับหัวธรรมดาหัวเบิดตนเบิดโตจ้ะ
เอาเขาแบบหัวแบบผู้ดีเนาะ
จะแนะนำตัว
จ้า
คนผู้ใหญ่ก็เลยว่าไปเบิก
ค่ะแม่ค่ะ
แนะนำตัวจะไหมจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรี
นายกเทศมนตรี เล่นไปยังกรุงเทพพุทธิเนี่ย อุ้ย
ไม่ลืม
เอาไหมเอาไหม
นายกเทศมนตรีท่านไพลีทวาปี นายอำเภอ นายอำเภอ
สายสี
อ๋อปียสายศรีบุรี
ครับ
โอ้ยยายผ่าก็ลืมเนาะ
ลืมค่ะธรรมดา 18 ปี
มาผ่ากันลืมจะลืมผู้เดียวมาผ่า
และคณะกรรมการบุตรสุภสุคนค่ะและเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่มาเบิ่งอยู่มือนี้เนาะ
ค่ะ
ยายพา
ยายพา
ขอกำลังใจและก็ขอพวงมาลัยขอคะแนนกับเบิดสุภสุคนค่ะ ดิฉัน ชื่อนางคำผาทุ่มทอง
จ้า
ผู้ใหญ่บ้าน บ้านโหนนปอแดงโมหนึ่งส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะ